สวัสดีครับผมพี่น้อง เกษตรโปรตุเกสครับมื้อนี้เฮ็ดงานสำบายครับ นั่งถอนหญ้าในโรงเรือนครับพี่น้อง อยู่กันแค่สองคนครับมื้อนี้ นายจ้างก็สั่งงานแล้วก็ เพิ่นก็บ่มาหัวซาตาใส่ดอกพี่น้อง มื้อนี้ลกหญ้านี่ครับ นำแปลงผักจั่งซี้ล่ะครับ ลกหญ้า สบายๆครับมื้อนี้ ตามคลองนี่ครับ คลองจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้อยู่สองคน งานสบาย ครับ ผู้หนึ่งอยู่ทางพุ้น ฝนตกมื้อเช้าหนาวหนาว แต่ว่าสายๆมาก็รู้สึกว่าร้อนครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ตอนนี้จักโมงเหรอ ตอนนี้จักโมงเหรอ
ประมาณสิบ่าย 2
สิประมาณบ่าย 2 นี่เนาะ เฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นั่งลกหญ้าอยู่ตามคลองครับ อยู่นำคลองจั่งซี้ ไปจั่งซี้ ไปจั่งซี้แหละครับ เบิ่งนำเทิงแปลงผักนี่ครับ อันนี้ผักกะหน่อนมันยังน้อยอยู่ครับ กำลังจากคลิปที่แล้วครับ พาไปเบิ่งตอนตัดเนาะครับเนาะ ตอนตัด นี่ก็มานั่งลกหญ้าครับ รอมันใหญ่พุ้นล่ะพี่น้อง ใหญ่ก็สิได้มาตัดอีก ครับ อยู่สองคนครับมื้อนี้ ทางพุ้นผู้หนึ่ง เหลืออีกอยู่สองโค้งนี่ครับพี่น้อง ก็สิแล้ว ฝั่งทางพุ้น งานสบายครับ สบายสบาย ชิวๆ หัวหน้าก็บ่มาหัวซานำดอก สั่งงานแล้วก็แล้ว มื้อนี้อีกทางหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเฮ็ดอยู่อีกหม่องหนึ่งเนาะครับเนาะ ไปตัดง่าบักกีวี ตัดกิ่งกีวีแหน่ องุ่นแหน่ หลายอย่างอยู่ครับ แยกย้ายกันไป แต่ว่ามื้อนี้พวกผมได้อยู่นี่ครับ สองคน ลกหญ้าไป แต่ละมื้อละเว็น พอมันฮอดค่ำ ฮอด 5 โมงแลงพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ งานสบายสบายครับ ลกหญ้า พี่น้อง ต้นมะเขือเทศ ต้นน้อยมัน พลาสติกจั่งซี้ล่ะนี่ ลกไปเรื่อยๆพุ่นละครับ เกษตรโปรตุเกสครับพี่น้อง งานกะสิประมาณนี้ละ ช่วงหน้าหนาวครับ ช่วงนี้มันสิเป็นฤดูกาลปลูกผัก ผักกะน่อนครับจังซี่ละ เป็นผักกะน่อน แล้วก็ช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็สิเป็นพวกปลูกบักเขือเทศ บักเขือเทศแล้วก็สิมีตัดองุ่นแล้วก็เก็บหมากกีวีครับ ผสมผสานกันไป ก็ช่วงนี้ก็คือมีหน้าเดียวครับ งานช่วงนี้ก็เป็นงานหน้าเดียวจังซี่ล่ะ ปลูกกะน่อนไถแล้วก็ปลูกไม้ไถแล้วปลูกไม้สองรอบพี่น้อง หลังจากแล้วนี้แล้วก็สิทำการไถเตรียมแปลงปลูกมะเขือเทศครับ หลังจากแล้วจากนี้ครับสำหรับตอนนี้ก็บ่มีหยังครับ นั่งลกหญ้ามีแหน่บ่มีแหน่ เพราะว่าผักมันยังน้อยอยู่ ลกหญ้านำกันเด้อพี่น้องครับ ฟาร์มผมคนไทยนี่สิมีอยู่4คนนะครับ มีอยู่4คน อีก2คนนี่เพิ่นสิไปอีกหม่องหนึ่งก็ได้ไปลกหญ้าคือกันนี่แหละครับ อีกโค้งหนึ่งมื้อนี้ก็เลยได้อยู่นี่2คนครับ เฮ็ดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับหัวหน้าก็บ่ได้มาอิหยังมากมาย สั่งงานแล้วเพิ่นก็ไปครับ อยู่2คนมื้อนี้ไปพี่น้องลกหญ้าครับต้นมะเขือเรียนต้นนี้ นี่ละแบบนี้หญ้าแบบนี้มันสิหลายแน่ครับนี่พี่น้องครับลกแล้วก็ใส่คุหน่อยก็ไปทิ่มนำจังซี่นี่น้อยนี่ นี่ลกออกยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่านี่คันแม่นเพิ่นเล็งปุ๋ยนี่ข้าวเดียวเด้ครับนี่พี่น้องใหญ่เร็วขนาดได้ล่ะนี่คันแม่นเพิ่นเล็งปุ๋ยนี่ใหญ่เร็ว ช่วงแดดๆนี่โอ้ยสัดออกสัดออกเลยครับ ขึ้นเร็วอีหลีอีกจักหน่อยนี่ก็บ่เกินอาทิตย์หน้าครับ ได้ตัด พี่น้องหญ้านี่น้อยส่ำนี้แหละครับนี่เห็นบ่นี่ นี่ก็ได้ลกออกแล้วครับนี่ส่ำนี่เพิ่นสิบ่ให้มีหญ้าเลยครับทั้งแปลงผักเพิ่นเฮ็ดดีๆดอกแปลงผักทางโปรตุเกสพี่ต้นมะเขือเทศต้นน้อยมันลกไปเรื่อยๆซ้ำมันค่ำพี่น้องเอ้ยซ้ำได้ฮอด5 โมงแลงพอได้เลิก ผู้ใดที่สิมาโปรตุเกสเนาะครับเนาะ กะศึกษาหาข้อมูลเบิ่งเด้อครับ ถืกหม่องดีก็ดีอยู่ครับ ถ้าถืกหม่องบ่ดีก็คือว่าเนาะครับเนาะ กะแล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญวาสนาคือว่าล่ะครับพี่น้อง กะติดต่อหาข้อมูลหลายๆ หม่องครับ หลกหญ้าไปเรื่อยๆ นี่โรงก็ใหญ่เติบอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ แม่นเบิดละ ฮอดพู้นสุดพู้น ใหญ่อยู่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวหลกหญ้าก่อนครับ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาชมครับเนาะ บรรยากาศการเฮ็ดงานครับ นั่งหลกหญ้าในโรงเรือน กับผักกะหน่อนนี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ครับพี่น้อง กะพี่น้องอยากเบิ่งการเฮ็ดงานนะครับ หรือว่าอยากสอบถามในเรื่องการเดินทางมาเฮ็ดงานอยู่โปรตุเกสนะครับเนาะ มาจั่งใดอิหยังจั่งใดนะครับเนาะ คันพี่น้องมีข้อสงสัยอยากถามอิหยังกะคอมเมนต์ถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง กะผมมีเวลาผมก็สิตอบให้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ